สวัสดีครับ ผมช่างเป้ RC Hatyai Modify นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถดูดฝุ่นของน้องนักเรียนนะครับ ก็ที่ว่าแนะนำให้เป็นรถยกสูงบิ๊กฟุตรถพวกรถไฟฟ้าก็เพราะมันมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นรถกระดานธรรมดาเนี่ยคันหนึ่งไม่กี่ตังเนี่ยครับ ระบบการเล่นมันก็คือเราจะเปิดสวิตช์พอเรากดระบบการเล่นมันก็ คือเรากดทีเดียวมันก็ไปทีเดียวมีแค่ไหนอะเวลาเลี้ยวก็ นี่ครับระบบ การเลี้ยวมันก็คือทีเดียว แล้วถ้าจะเอามาทำเป็นรถดูดฝุ่นนี้มันทำไม่ได้ก็คือรถดูดฝุ่นมันต้องไปตาม ระบบของมันคือกดไปเรื่อยๆมันดูดไปเรื่อยๆแต่นี่คือถ้าสมมติว่ารถมันเร็วแค่ไหนมันก็ไปแค่นั้นคือมันดูดมันไม่ทันได้ดูดอะมันก็พุ่งไปเลย ก็เลยที่แนะนำให้เป็นรถตัวนี้แต่ว่าราคามันอาจจะสูงหน่อยพวกรถไฟฟ้า เป็นพวกรถไฟฟ้าเนี่ยพวกนี้ นี่ครับ ในระบบการเล่นแต่มันพวกรถไฟฟ้านี่ก็ต้องเปิดที่รีโมทก่อนนะครับ แล้วก็มาเปิดที่ตัวรถ นี่ครับเสียบแบตนี่ครับเวลาเร่งถ้าเป็นรถพวกนี้ มันจะเร่งตามมือครับ นี่ครับ มันจะไปทีละนิดก็ได้ครับกดมันจะไปตามมือเลยก็ระบบการเลี้ยวมันก็ นี่ครับ ระบบการเลี้ยว มันจะเลี้ยวแบบรถยนต์จริงๆอ่ะพวกระบบรถไฟฟ้าเนี่ยแต่ว่าเวลาเราเอามาใส่นี่ที่ทำไปรถดูดฝุ่นก็ สามารถถอดแล้วน้องสามารถเอามาเล่นปกติได้ครับผม ก็ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ถ้าอยากจะ ทำเป็นรถดูดฝุ่นก็นี่ครับ ทำมาเป็นชุดอยู่แล้ว มีกล่องดูด ก็มีตัวล็อกได้นี่ก็ใส่แบต สวิตช์เปิดก็อยู่ตรงนี้มีตัวดูดแล้วเวลามาใส่ที่กับรถก็ง่ายๆครับ ใส่ตามเสานี้เลยครับ นี่ครับแล้วก็ ใส่ลูกยางนี้เข้าไป แล้วก็ใส่กิ๊บล็อก เข้าไปเลยครับ คือทำตัว ที่ทำกล่องนี้แยกไว้อยู่กับรถอยู่แล้วครับ สามารถถอดเล่นรถเป็นรถปกติก็ได้หรือว่าทำเป็นรถดูดฝุ่นเอาไว้ดูดเล่นที่บ้านก็ได้ครับ ดูด ฝุ่นดูดอะไรดูดขยะเล่นที่ในบ้านไม่ต้อง เดินดูดบังคับดูดไปเลยครับ นี่ครับ ใส่ แต่ว่าแนะนำให้เป็นรถใช้รถไฟฟ้ามาทำนะครับ ถ้าเป็นรถปกติที่น้อง ใช้จะทำกันนั้นพี่ไม่แนะนำครับผม เพราะมันจะดูดไม่ได้ ใส่เสร็จแล้ว นี่ครับง่ายๆเอง แล้วก็ แบตก็เป็นแบตตัวนี้อยู่แล้วครับ2 โวลต์ก็มีช่องใส่อยู่แล้วตรงนี้ ด้านบน นี่ครับก็ใช้เสียบ สวิตช์เปิดเครื่องดูดฝุ่นก็อยู่ตรงนี้ นี่ ทำงานแล้ว ก็เปิดปิด โอเค นั้นก็ จบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับเบอร์โทรก็ 0824358636 นะครับ หรือว่าเข้าไปดูในแฟนเพจก็ได้ครับตัวอย่างงาน ก็มีหลายแบบครับผมสนใจก็สั่งทำได้ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ